ก่อนที่ท่านจะรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับคลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป
ทั้งที่ในใจมันร้อง บอกว่ารัก แต่ฉันทำไมต้องเป็นคนแบบนี้ มันไม่เข้าใจ
เริ่มสวัสดีครับกับผมนายวรรธนัย วิมานศรีสุขกำลังศึกษาอยู่ชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงชั้นปีที่สองสาขาเทคโนโลยีนวัตกรรมเกษตรฐานวิทยาศาสตร์วันนี้ผมจะพามาแนะนำสถานที่ในวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลำพูนนะครับสถานที่ที่ผมชื่นชอบมาดูกันว่ามาดูกันว่าทำไมผมชื่นชอบนะครับไปดูกันเลยไปและแล้วนะครับเราก็มาถึงที่นี่คือที่ไหนหยอกครับผมที่นี่คือหอพักชายช่อม่วงนะครับผมซึ่งเป็นที่พักอาศัยที่ผมกำลังศึกษาอยู่ผมอาศัยอยู่ที่หอพักนี้ครับไปมาดูกันว่าในข้างในมีอะไรบ้างก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะขึ้นไปหอพักนะครับเราต้องถอดรองเท้าก่อนนะครับเพื่อเพื่อความสะอาดของหอพักนะครับไปดูกัน
I'm begging, begging you to put, to put your loving hand out, darling. Riding high when I was king, I played it hard and fast 'cause I had everything. I walked away.
นี่คือบรรยากาศในหอพักเรานะครับหอพักเรามีด้วยกันอยู่สี่ชั้นนะครับนี่คือชั้นที่สองนะครับซึ่งห้องนอนของผมนะอยู่ชั้นที่สี่เราไปดูห้องนอนผมดีกว่า Let's go
Riding high when I was king, I played it hard and fast 'cause I had everything.
และแล้วเราก็มาถึงห้องนอนกันนะครับมาดูกันเลยครับห้องนอนห้องใหญ่นะครับจะมีอยู่สองห้องครับแต่ละห้องนอนด้วยกันอยู่สองคนนะครับรวมเป็นสี่คนนะครับมาดูกันครับว่าในห้องนี้มีอะไรกันมีห้องห้องด้านหน้ามีโซฟานะครับมีโต๊ะทานข้าวแล้วก็ตู้ตู้เก็บของว่าจะเก็บอะไรก็ได้ครับของที่จำเป็นเอาไว้ในตู้นี้ครับแล้วก็มีทีวีนะครับพิเศษไปกว่านั้นหอพักนี้ครับอยู่ฟรีกินฟรีแถมมีเครื่องตู้เย็นให้ด้วยครับโอ้โหดูดีครับดีไปกว่านี้ไม่มีแล้วครับมีห้องน้ำหนึ่งหลังหนึ่งห้อง และ พลิกไปกว่านั้นคือ มาดูห้องนอนผมครับ นี่เลยครับ โอ้ยผมนอนอยู่ข้างบน เพื่อนผมนอนอยู่ข้างล่างครับดูครับ หอสวยหรูหราขนาดนี้ มีเพื่อนชวนเพื่อน มีน้องชวนน้อง มีพี่ชวนรุ่นพี่ให้มาเรียนวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลำพูน อยู่ฟรีกินฟรีแบบนี้ เหลือแค่ตั้งใจเรียนอย่างเดียวครับ เชดเดอร์ ขอบคุณสำหรับคลิปรับชมคลิปวิดีโอคลิปวิดีโอนี้นะครับ เจอกันคลิปใหม่ในคราวหน้า ขอบคุณครับ